สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องนวนิยายของนักเขียนญี่ปุ่นชื่อดังนะครับ เคโงะ ฮิงาชิโนะนะครับ ว่าตั้งแต่งานเขียนเปิดตัวเรื่องแรกในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ถึงงานเขียนล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีซีรีส์ใดบ้าง และก็มีงานเขียนยอดเยี่ยมโดดเด่นเรื่องใดบ้างนะครับ เริ่มจากซีรีส์ยอดฮิตนะครับ นักสืบกาลิเลโอนะครับ เป็นเรื่องของตัวเอกที่เป็นอาจารย์ฟิสิกส์ยูกาวะมานาบุนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ถูกเขียนมาทั้งหมด สิบ ตอนนะครับ แต่ว่าตอนล่าสุดเป็นภาษาญี่ปุ่น ชื่อว่า Transparent Spiral ที่ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดนะครับ ยังไม่ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆ เก้า เรื่องนอกนั้นได้ตีพิมพ์เป็นภาษาไทยครบถ้วนแล้วนะครับ เรื่องที่ดังที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องกลลวงซ่อนตายนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดังมากแล้วก็ได้รางวัลด้วย ทำยอดขายถล่มทลายทั้งในประเทศญี่ปุ่นในต่างประเทศรวมทั้ง ฮิตอย่างมากในประเทศไทยด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวของชายผู้ต้องการปกป้องคนรักที่ลงมือ ฆ่าคนตายไปนะครับ แต่ว่า เขาทำยังไงถึงสามารถตบตาตำรวจแล้วก็ ไม่ให้สามารถสืบสาวถึงหญิงคนรักได้ สุดท้ายนักสืบกาลิเลโอสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้ยังไงต้องลองไปอ่านดูนะครับ ถัดมาเป็นซีรีส์ของนักสืบคางะเคียวอิจิโร่นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน สิบ ตอน แต่ตอนที่ สิบ ยังไม่ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งตอนที่ สิบ เนี่ยเป็นตอนที่ได้รับรางวัลด้วยถูกตีพิมพ์ในปี สองพันสิบสาม นะครับ ส่วน เก้า ตอนแรกเนี่ยได้รับการแปลเป็นภาษาไทยหมดแล้ว แต่ว่ามีบางตอนเคยตีพิมพ์ครั้งแรกพอมาพิมพ์อีกครั้งก็เปลี่ยนชื่อ เช่น ตอนที่หก เอ่อ เคยพิมพ์ใช้ชื่อว่าอย่าหลุดว่าฆ่า ปัจจุบันก็ถูกพิมพ์ใหม่เป็นชื่อเรื่อง ว่าโกหกหน้าตายนะครับ หรือตอนที่ แปด ที่เคยถูกตีพิมพ์ครั้งแรกใช้ชื่อว่าฆาตกรรมปริศนากับตำรวจหน้าใหม่ ปัจจุบันตีพิมพ์ใหม่ใช้ชื่อใหม่ว่าผู้มาเยือนนะครับ เรื่องที่โดดเด่นมากๆในซีรีส์นี้ก็คือลำดับที่สี่นะครับ เจตนาร้ายหรือเคยพิมพ์ครั้งแรกในชื่อว่าเจตนาเลือดนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆพออ่านไปครึ่งเล่มกว่าๆก็จบละ มันเฉลยแล้วว่าฆาตกรคือใครและฆ่าเพราะอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วแรงจูงใจจริงๆของฆาตกรตอนเฉลยแล้วเนี่ยมันหักมุมจนเราคาดเดาตอนจบไม่ได้เลยนะครับ ถัดมาเป็นซีรีส์ของนักสืบเทงกะอิจิไดโกโร่นะครับ มีทั้งหมด สอง ตอนนะครับ ตอนแรกกฎยอดนักสืบกับตอนที่สองคำสาปยอดนักสืบนะครับ ถัดมาเป็นซีรีส์ของนักสืบนิตะโคสุเกะนะครับ มีทั้งหมด สาม ตอนแต่แปลเป็นไทยแค่ สอง ตอนก็คือพิกัดต่อไปใครเป็นศพ แล้วก็พิกัดต่อไปใครเป็นศพตอนลางร้ายใต้หน้ากากนะครับ ถัดมาเป็นซีรีส์ Laplace Witch นะครับ หรือแม่มดแห่งลาปลาสนะครับ มี สอง ตอนก็คือ ลาปลาสทฤษฎีค่าเหนือธรรมชาติ แล้วก็ลาปลาสตอนพิเศษนะครับ ถัดมาเป็นซีรีส์ที่คนไทยไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ นั่นก็คือ Ski Resort Series นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ ตอน แต่ว่าเรากำลังจะได้อ่านภาษาไทยใน สอง ตอนล่าสุดนะครับ Gondola in Love แล้วก็หลบฉากไปเมืองหิมะนะครับ ต่อไปเป็นผลงานได้รางวัลต่างๆ เริ่มจากรางวัลเอโดกาวะลัมโปะนะครับ เป็นเรื่องแรกที่เขียนแจ้งเกิดเลยนะครับ หลังเลิกเรียนเป็นฆาตกรรมในห้องปิดตายบรรยากาศในโรงเรียนสตรีเซกะมัธยมปลายนะครับ เป็นบรรยากาศฆาตกรรมที่ฉากหลังเป็นงานกีฬาสีโรงเรียนนะครับ ถัดมาเรื่องความลับได้รับรางวัล Mystery Writer of Japan Award นะครับ เป็นเรื่องของชายผู้หนึ่ง ซึ่งภรรยาและลูกสาวประสบอุบัติเหตุ ปรากฏภรรยาตาย แต่วิญญาณกลับไปอยู่ในร่างของลูกสาวผู้รอดชีวิตนะครับ ถัดมาเรื่องกลลวงซ่อนตาย หรือที่เคยพิมพ์ครั้งแรกในชื่อว่า รักลวงตายนะครับ ได้รับรางวัลนาวากิอวอร์ด แล้วก็ เรื่องฆาตกรรมในคืนฝนดาวตกได้รับรางวัล New Win Award นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของ เด็กสามคนที่ไปดูฝนดาวตกแต่กลับมาปรากฏว่าพ่อแม่ถูกฆ่าตายหมดแล้ว ก็ต้องไปเลี้ยงในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วก็กลายเป็นนักต้มตุ๋นต่อมาก็ได้สืบหาพบฆาตกรแล้วก็คิดจะทำการล้างแค้นต้องดูว่าจะจบลงเอยอย่างไรนะครับ ถัดมาเรื่องปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะนะครับ ได้รับรางวัล ชูโอโคโรนอาร์ตอวอร์ดนะครับ เป็นเรื่องของหัวขโมยที่เข้าไปในร้านชำร้าง แล้วก็ได้รับจดหมายขอคำปรึกษา ซึ่งมันเป็นจดหมายที่มาจาก สี่สิบ ปีก่อน และเขียนโต้ตอบกันได้นะครับ อีกเรื่องก็คือปริศนาดอกไม้มายา ได้รับรางวัลชิบะตะเรนซาบุโร่นะครับ เป็นคดีฆาตกรรมคุณปู่ แล้วก็ดอกไม้ลึกลับหายไป แล้วก็มีคำพูดปริศนาของคุณปู่ทิ้งท้ายไว้ก่อนตายนะครับ ถัดมาเป็นการจัดอันดับ Weekly Bunharu Mystery Best สิบ ของญี่ปุ่นนะครับ โดยในปี หนึ่งเก้าแปดห้า หลังเลิกเรียนหรือ After School ได้อันดับหนึ่ง แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เรื่องพระอาทิตย์เที่ยงคืนในปกสีเหลืองซึ่งกำลังจะพิมพ์ใหม่นะครับ ได้อันดับหนึ่ง แล้วก็ในปี สองพันห้า เรื่องกลลวงซ่อนตายได้อันดับหนึ่ง ในปี สองพันเก้า เรื่องผู้มาเยือนได้อันดับหนึ่ง โดยส่วนตัวแล้วเรื่องพระอาทิตย์เที่ยงคืนถือว่าเป็นเรื่องยอดเยี่ยมที่สุดในงานเขียนของเคโงะนะครับ เป็นเรื่องที่มีความหนาถึง หนึ่งพันสี่สิบ หน้าเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อได้ลองอ่านแล้วก็สามารถอ่านต่อเนื่องได้จนถึงหน้าสุดท้ายภายในเวลาไม่กี่วัน เป็นเรื่องราวในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ที่เกิดการฆาตกรรมเจ้าของ โรงรับจำนำนะครับ แล้วก็ไม่สามารถปิดคดีได้ผ่านมา สิบเก้า ปีนะครับ เรื่องราวดำเนินผ่านชีวิตของลูกชาย เจ้าของโรงรับจำนำที่ถูกฆ่า แล้วก็ลูกสาวของผู้ต้องสงสัยที่ก็เสียชีวิตเหมือนกัน เติบโตจากประถมเป็นมัธยม ม.ปลายจนมหาลัย ทำงานแต่งงาน จนผ่านไป สิบเก้า ปี จิ๊กซอว์ทุกอย่างได้มาต่อรวมกันสุดท้ายคลี่คลายเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งเมื่ออ่านจบแล้วก็รู้สึกอึ้งและก็ช็อกไปเลยกับคำเฉลยในตอนท้ายเรื่องนะครับ ส่วนเรื่องผู้มาเยือน หรือว่าเคยพิมพ์ครั้งแรกชื่อฆาตกรรมปริศนากับตำรวจหน้าใหม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ เป็นเรื่องฆาตกรรมของหญิงสาววัย สี่สิบ ปีในย่านนิฮมบาชินะครับ แต่การสืบสวนเนี่ยก็ต้องเข้าไปพูดคุยกับครอบครัวต่างๆที่อยู่ในย่านนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกับ บรรยากาศที่สวยงาม แล้วก็เรื่องราวต่างๆในแต่ละครอบครัวซึ่งมีการปิดบังซ่อนเร้นไว้นะครับ แต่บรรยากาศแม้ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรม แต่ก็จะรู้สึกอบอุ่นอย่างมากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ถัดมาในปี สองพันสิบแปด เรื่องพาเหรดแห่งความเงียบงันก็ได้ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวทายาทเจ้าของร้านอาหารหายตัวไป และต่อมาก็มาพบศพอยู่ในกองเพลิง ซึ่ง ไม่มีหลักฐานพอที่จะจับฆาตกรที่ลงมือได้นะครับ สุดท้ายละครแห่งการล้างแค้นก็เริ่มขึ้น ในพาเหรดเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องนักสืบกาลิเลโอเล่มที่เก้านะครับ ก็ต้องมาดูว่าอาจารย์ยูกาวะมานาบุจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ลงได้ยังไงนะครับ นอกจากงานเขียนนิยายฆาตกรรมแล้วนะครับ เคโงะ ฮิงาชิโนะยังเขียนหนังสือเด็กไว้หนึ่งเรื่องด้วยนะครับ ชื่อเรื่องว่าคุณป้าซันต้านะครับ แล้วก็ได้รับการพิมพ์เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนั้นงานของเคโงะ ฮิงาชิโนะยังมีเรื่องเด่นๆที่น่าอ่านอีกหลายเรื่องดังนี้นะครับ บ้านดับจิตเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างได้อารมณ์สยองขวัญเหมือนมีผีนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันเป็นแค่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมันมีความทรงจำแล้วก็เหตุการณ์ประหลาดๆซึ่งไม่ได้มีผีเลยแต่น่ากลัวมาก ส่วนจดหมายจากฆาตกรนี่ก็แสดงให้เห็นถึงคนทำผิดก็ส่งผลกระทบต่อญาติพี่น้อง หรือเป็นน้องชายของฆาตกรในเรื่องนะครับ ก็ต้องรับผลกระทบต่อมาอย่างแสนสาหัส รักในโลกพิศวงเป็นเรื่องราวแฟนตาซีเกี่ยวกับความรัก เกมรักพาตัวเป็นเรื่องของ ชายวัย สามสิบ กว่า ลักพาตัวลูกสาวเจ้านายวัย สิบหก แล้วก็พบรักกันนะครับ แล้วก็การลักพาตัวครั้งนี้ก็ มีการลงเอยจบแบบหักมุม ความลับใต้ทะเลสาบเป็นเรื่องของครอบครัวสี่ครอบครัวที่พาลูกมาเรียนกวดวิชา แล้วก็ปรากฏว่า มีหญิงสาวที่จะเป็นชู้ของผู้ชายในครอบครัวหนึ่งถูกฆ่าตาย แต่ทุกคนอีกสามครอบครัวก็ช่วยกันปกปิด แท้จริงความลับมันคืออะไร แล้วก็อะไรคือคำเฉลยของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ถัดมาเรื่องรักข้างเดียวเป็นเรื่องของ ผู้หญิงที่มีหัวใจเป็นชาย แล้วก็ได้ไป ฆ่าคนตายมานะครับ ซึ่งจริงเธอเคยแต่งงานกับผู้ชายมาก่อนนะครับ ก็ลองติดตามดูว่ามันอะไรคือสาเหตุและมันจะจบลงยังไง มนุษย์ตุ๊กตาก็เป็นเรื่องของพ่อแม่ที่อยากจะช่วย ชีวิตลูกที่จมน้ำ แต่ว่าเขามีวิธีการที่จะช่วยลูกคนนี้ยังไง ก็ต้องลองไปอ่านดูนะครับ พันธุกรรมอำพรางเป็นเรื่องราวการสืบหาไปถึง ดี เอ็น เอ ของนักสกีสาวคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ลูกแท้ๆของอดีตนักสกีผู้มีชื่อเสียงนะครับ แล้วการสืบหาความจริงนั้นก็ค่อนข้างระทึกขวัญมีการฆาตกรรมและก็คนตาย อะไรคือคำเฉลยที่แท้จริงต้องไปติดตามนะครับ ถัดมาเป็นสี่เรื่องสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือโชคชะตา เป็นเรื่องของชายสองคนที่เป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ทั้งเรื่องความรักนะครับ และพอโตขึ้นมาฝ่ายหนึ่งก็เป็นตำรวจ อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนจะกลายเป็นฆาตกร ฆ่าคนก็ต้องมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง ถัดมาเรื่องภาพสุดท้ายที่คนตายเห็นนะครับ เป็นเรื่องของชายผู้ถูกทำร้ายที่ศีรษะจนความจำเสื่อมไปบางส่วนนะครับ คนที่ทำร้ายเนี่ยเป็นคนที่เขามีภรรยาแล้วภรรยาเขาเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งไอ้คนที่ถูกทำร้ายนั่นแหละเป็นต้นเหตุ และพอคนที่ถูกทำร้ายที่ศีรษะคนเนี้ยที่พยายามสืบหาสาเหตุเบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยก็พบกับเหตุการณ์แปลกๆหลายอย่างนะครับ ก็ต้องลองไปอ่านดูว่าจริงๆความจริงคำเฉลยตอนท้ายเรื่องมันคืออะไรนะครับ สองเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องใหม่ล่าสุดที่กำลังจะแปลเป็นภาษาไทยในปีนี้นะครับ คือเรื่องโทคิโอะแล้วก็เรื่องหงส์ขาวกับค้างคาวนะครับ ซึ่งโทคิโอะเนี่ยไม่ใช่เรื่องตีพิมพ์ใหม่นะครับ เป็นเรื่องตีพิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้วก็กำลังจะมาแปลเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นออกมีความเป็นแนวแฟนตาซีนะครับ เกี่ยวกับชายผู้หนึ่งอายุ ยี่สิบ กว่าๆที่ใช้ชีวิตไม่เป็นโลเป็นพาย แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อพ่อซึ่งไม่ใช่พ่อแท้ๆจริงก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ตัวเองเท่าไหร่ จนวันหนึ่งได้พบกับชายแปลกหน้า แล้วก็มาบอกเขาว่าเดี๋ยวไม่นานเขาจะได้แต่งงานแล้วก็มีลูกชื่อโทคิโอะ และพอโทคิโอะโตขึ้นก็จะย้อนกลับเวลามาหาเขา ซึ่งอันนี้เนื้อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ส่วนเรื่องหงส์ขาวกับค้างคาวเนี่ยเป็นเรื่องที่ตีพิมพ์ใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย แล้วก็ได้ขึ้นอันดับได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากนะครับ เป็นเรื่องของเหตุการณ์ฆาตกรรมใน สอง ช่วงนะครับ คือในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เป็นฆาตกรคนเดียวกัน ซึ่งตอนแรกก็ไม่ยอมรับ และตอนหลังก็มาสารภาพนะครับ อะไรเป็นเหตุเบื้องหลังของปริศนาฆาตกรรมทั้งสองรายนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าหากจะต้องแนะนำเรื่องของเคโงะ ฮิงาชิโนะที่ต้องอ่านสัก เก้า เรื่อง จะขอแนะนำดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือพระอาทิตย์เที่ยงคืน สอง กลลวงซ่อนตาย สาม ความลับ สี่ ฆาตกรรมคืนฝนดาวตก ห้า ปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะ หก ผู้มาเยือน เจ็ด พาเหรดแห่งความเงียบงัน แปด เจตนาร้าย และ เก้า หลังเลิกเรียนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้พบกันคราวหน้ากับงานเขียนของเคโงะเก็บตกเล่มอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ